คือว่าตอนนี้เราออกจากแดนโดมโฮมสเตย์แล้วเรากำลังไปพักที่ไหนต่อ
อ่าวค้อ
อ่าวค้อนี้รอรถเขามารับตอนนี้มาอยู่ ที่บ้านคุณแม่อยู่ เห็นไหม เดี๋ยว เราไปอ่าวค้อยังไงนะ นั่งซาเล้งไปเดี๋ยวคอยดูนะว่าจะเป็นยังไง กำลังไปอีกที่พักหนึ่งใช่ไหมอ่าวค้อโฮมสเตย์อันนี้คุณพ่อเขามารับเลย
เปิดประทุนนะจ๊ะอยู่กรุงเทพไม่ได้นะจ๊ะ
กรุงเทพไม่มีให้นั่งนะคะแบบ
เปิดประทุนก็คือ
เรากำลังเข้าที่พักหนึ่งนะครับ ก็คืออ่าวค้อโฮมสเตย์
ที่นี่มีแบบมี
เดี๋
Wi-Fi มีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะคุณพ่อ
ยวถอดรองเท้าก่อน
โฮมสเตย์แถวนี้มี Wi-Fi หมดเลยนะคุณพ่อเนาะ
เน็ตมันไม่ค่อยมีเหรอ
ก็เหมือนมันไม่ค่อยมีสัญญาณใช่ไหมคะ
อันนี้นะจะเป็นบ้านเขาเรียกว่าอ่าวค้อโฮมสเตย์ คุณแม่สวัสดีครับ โอ้ย
นิว อย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้
นี่ คือที่นอนของเรา นี่นะจ๊ะ
ถ่ายรูปกับที่นอนของเรา
อ้าย อย่างนี้เลย กับข้าว ของอ่าวค้อโฮมสเตย์อันนี้เป็นกุ้งอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เนี่ยคืออร่อยมาก ปูผัดกะทิอร่อยจริง
อร่อยจริง เต็มปาก
อันนี้ก็คือข้าวไข่เจียว
อันนี้ดูไข่ปูนะดูความไข่ปูเห็นปะ อืม
มึงมันดีมากเลยเหรอ
เนี่ย
A few moments later.
ไปไหนนะไปขุดหอยนางรมใช่ไหม
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะเจาะ
นี่
ต่อยหอย
เขาเรียก
ต่อยหอย
ต่อยหอย เนี่ยต่อยหอยต่อยหอย
ต่อหอยต่อหอย
เดี๋ยวเราถ่ายกันให้ดูว่ามันสนุกขนาดไหน
เดี๋ยว
ก็จะมัน
เดียว
ถ้าแบบว่าไข่ใหญ่ๆแก่ๆหน่อยมันก็จะอีก texture หนึ่ง
อันนี้
หาเองแล้วก็แม่
กำลัง ไปต่อยหอยกัน อ๋อ หนูชอบอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ อันนี้กำลังจะไปต่อยหอยกันนะจ๊ะ
ตรงนี้ขึ้นมา
นายบินแล้วจำมา
ใช่ใช่ใช่แล้วค่ะนิดนึงนิดนึง
บินแล้วจำไป
แม่ หายไปไหนแล้ววะ
แล้วก็เอานิ้วแกะได้เลยใช่ป่ะหรือเอาต้องเอานิ้ว
ใช่มันจะมี
อ๋อถ้า
ปลายค้อนเนี่ย ปลายค้อน
ถ้าเป็นปีลองก่อนอะ
อ๋อ
อ๋อ
แม่ก็ได้ว่า
อีโคกมึงไม่ถ่ายกูมึงถ่าย
พ่อแม่ลูก <laughs> ได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ตัวเดียว
ค่ะรับไปค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าข้าว อัญชัน
Thank you.
อันนี้ก็คือปูม้าใช่ไหม
กินเบาๆพอคนละทัพพีก่อนเผื่อ
ใบเหลียงผัดไข่ใส่กุ้งหอยที่เราไปตกมานะคะ
เพราะเดี๋ยว มีไอ้นี่อีก หมูกระทะ
วิวนี้เลย กระทะของแม่ก็คือรสมาก ดูอันนี้น้ำจิ้มแม่ปั่นให้ใหม่ แล้วน้ำซุปก็เป็นแบบเนี้ย ซี่โครงไก่ รสปังปัง แล้วก็วิวนี้เลย นอนชิวๆรับลมทะเลมากับนี่จ้า
เดี๋ยว
อบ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 
แม่แม่ชน
อบอบ อบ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 แล้วนู่นจ้า พิมรี่พายมาด้วยวันนี้ไม่ไรนะจ๊ะ
ตื่นเช้ามา กูว่าจะไม่นอนตีอะไรนะกำมือไม่ได้อีดอกอย่าหามาโมเมนต์เลย ลมก็เป่าอีดอกเอ้า มึงมีสองคนมึงออกไปปิดไฟเถอะ
ไม่ต้องเลย
เออพี่จิตนั่นแหละโมแล้วมึงกับโมแล้ว
มึงเอื้อมได้
เอื้อมนี้เหี้ยแล้วเพราะเอื้อมนี้ก็หลุดนี่ไงกูก็ได้นั่งปูใหม่นะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ที่อ่าวค้อแล้วนะจ๊ะ เรามาชงกาแฟกินกันชงไม่เป็นหรอก คือที่นี่ดีมากเลยอะเป็นโฮมสเตย์จริงๆก็คือแบบว่า พ่อกับแม่บริการดีเวอร์ทุกอย่างดีหมด อาหารการกินไม่เคยจะอดเลยขากลับเดี๋ยวแม่บอกว่าแม่จะทำข้าวผัดให้กินอีกรอบหนึ่ง <sighs> ชอบจริง เดี๋ยวต้องกลับมาซ้ำสองแล้วนะที่เนี่ยดูลงได้เลยไหมพ่อ ไป เข้าที่พักแล้วระวังชนเรือบ้านเรา
ความอีโคกพาย อีโคกพายค่ะ อีโคกพายค่ะ
เอาโทรศัพท์มา คุณแม่มือนี้ทำอะไรให้กินเอ่ย
ผัดข้าวผัดปู
ผัดข้าวผัดป
ข้าวผัดปูแล้วใส่กุ้งนี่
ู
ใส่กุ้ง เห็นไหม
แนะนำให้มาที่นี่นะคุณแม่ดูแลดีมาก
เอาปกติ
ว้าว
ง่ายๆหนูเห็นเนี่ยแม่ก็ไม่ได้รับกลุ่มอื่นนะสองคน
อันนี้กำลังจะกลับแล้ว แม่กลับแล้วสวัสดีครับไว้หนูมาใหม่นะแม่
จ้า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 
เข้ามาไหม นี่มา
นี้เรากำลังจะกลับกันแล้วค่ะ คุณพ่อไปส่งที่สถานีรถไฟนะคะ
ไว้มาใหม่นะแม่
แล้วก็ อันนี้คุณแม่ค่ะ
บ๊ายบายค่ะคุณยาย
บ๊ายบายคุณยายไว้เจอกันครับ
ตัวเมื่อกี้แล้วอีดอก
ขออีกรอบนี้แมคโดนัลด์อะ